สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคิมจอมทองนะครับ หรือว่าเพจ Facebook ชื่อร้านพระเครื่องคิมจอมทองนะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ แอร์ สตาร์ เจ็ดแปดเก้า นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ทาง YouTube นะครับ โอเคครับ วันนี้มาเริ่มต้นดูพระเครื่องกันนะครับ วันนี้จะมาชมพระเครื่องเหรียญยอดนิยมจังหวัดนครปฐมนะครับ ที่มีราคาเช่าหาตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนถึงหลักล้านนะครับ แล้วแต่สภาพความสวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ อันนี้ครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ก็คือจะตอบว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ตอกนี้ครับว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จุดสังเกตนะครับ ก็คือพระองค์เนี้ยเป็นพระที่ปีสองสี่เก้ากว่านะครับ แล้วก็ตำหนิเบื้องต้นนี่ก็ดูความคมชัดนะครับของลูกตานะครับ แล้วก็ตอกเนี่ย ถ้าเอียงตัวตอกนะครับ จะมีเสี้ยนวิ่งนะครับ ที่ส่วนตัวผมดูนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติความคมของเหรียญนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาชมกันด้านหลังกันนะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นยันนะทรหดนะครับ ก็ตัวยันถือว่าคมชัดเลยนะครับ นี่ครับ ยันนะทรหด นี่ครับ ถือว่ามีเหรียญที่ถือว่าสมบูรณ์พอสมควรนะครับ แล้วก็จุดสังเกตเบื้องต้นนี่ผมก็จะดูตรงเชฟเหรียญนะครับ ก็คือข้างเหรียญนะครับ ครับ ก็อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ราคากลางก็หลักแสนนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมาดูในหนังสือนะครับ คือองค์ในที่ผมถือนะครับ เป็นตอกใหญ่นะครับ แต่องค์ที่หนังสือนะครับ เป็นตอกเล็กครับ นี่ครับ ตอกเล็ก ครับ ก็สังเกตข้างบนนะครับ หลวงพ่อเงินจะตอกเล็ก ส่วนองค์เนี้ย จะตอกใหญ่ครับ ครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยผมจะดูหูนะครับ หูเหรียญ หูเหรียญเนี่ยจะมีรอย รอยเนี่ยครับ รอย รอยปั๊มหูเหรียญนะครับ ครับ ก็ส่วนใหญ่ทุกเหรียญจะมีนะครับ แล้วก็ดูรอยปิ้น ขอบตามขอบเหรียญครับ แล้วก็จุดสำคัญก็คือเชฟ ตรงข้างเหรียญนะครับ เชฟ เชฟตรงเนี้ยครับ ก็เป็นจุดสำคัญกันนะครับ ในการดูพระเครื่องแล้วก็รอยปิ้นอย่างเงี้ยครับ รอยปิ้นนี่ครับ ครับ เหรียญนี้ก็ถือสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ครับแล้วก็ต่อมาก็จะมาดู พระเครื่องอีกองค์หนึ่งนะครับที่ผมพอมีครับอันนี้จะเป็นย้ายมาที่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เป็นเหรียญพุ่มข้าวบิณฑ์หลวงพ่อโอภาสีนะครับ ออกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับเป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับ ก็ห่วงเชื่อมเดิมนะครับองค์นี้ถือว่าสภาพสวยแชมป์เลยครับ นี่ครับ เราก็ดูความคมชัดของพระนะครับ องค์นี้ถือว่าพระสภาพสมบูรณ์เลยครับ แล้วก็เส้นผมติดคมชัดนะครับ นี่ครับแล้วก็คอแล้วพวกนี้ติดชัดหมดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ข้างหลังก็เขียนตอกเขียนว่าปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นี่ครับดูความคมนะครับ นี่ ห่วงนี่ห่วงเชื่อมเดิมเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อโอภาสี ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวมาชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็น ฝั่งคนเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับ องค์นี้ก็ เป็นบล็อกนิยมนะครับ ถือว่าสภาพสวยมีผิวไฟตามซอกนะครับองค์นี้ปล่อยไปแล้วนะครับ ครับ นี่ดูตัวตัดครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อมิ่งองค์อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกันแต่องค์นี้สภาพถือว่าสภาพพอสวยครับไม่ถือว่าสวยมาก นะครับ เป็นเนื้อทองแดงทั้งคู่นะครับ นี่ห่วงอยู่นี่ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวมาชมหลวงพ่อวาสีองค์หนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวาสีรุ่นเดียวกับองค์เมื่อกี้ครับแต่องค์นี้ก็จะอาจจะหย่อนสวยกว่าหน่อยนะครับ นะครับองค์นี้หย่อนสวยหน่อย ก็ดูรอยปิ้นอย่างเงี้ยครับ รอยปิ้นตามมุมแล้วก็ตัวตัด นี่ ตัดครับ นี่ครับ ครับก็ เรามาดูพระองค์สุดท้ายที่ผมเช่ามาในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นพระราคาไม่แพงนะครับนี่เป็น หลวงพ่อวัดศรีสุขนะครับ เจ้าคุณผลเขาเชื่อกันว่าเจ้าคุณผลปลุกเสกนะครับ พระดี พุทธคุณดีนะครับ นะครับพระปีลึกด้วยครับ สองพันห้าร้อยเก้า นี่ครับ ครับไว้เดี๋ยวองค์สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับพิมพ์เล็ก องค์นี้ก็เป็นบล็อกนิยมมีเมตตานะครับ นี่ นี่ครับมีเมตตาครับ องค์นี้ถือว่าสภาพพอ พอสวยนะครับ ราคาก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ครับ ตรงนี้ก็รับประกันพระแท้นะครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ